สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักฮอร์โมนจากไข่นะคะ ส่วนผสมจะมีดังนี้ค่ะ จะมีไข่ ใช้ไข่ไก่นะคะ แล้วก็ผงชูรส นมนี้จะใช้เป็นนมจืดนะคะ แล้วก็จะเป็น เอ็มร้อย แล้วก็กะปิ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ จะตอกไข่ไก่นะคะหนึ่งฟอง แล้วก็ผงชูรส ผงชูรสนี่จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ตามนี้ค่ะ แล้วก็นมจืดอีกหนึ่งช้อนเช่นกัน เอ็มร้อย หนึ่งช้อนเหมือนกันค่ะ กะปิ ก็จะเป็นหนึ่งช้อนเช่นกันค่ะ ส่วนผสมจะใช้อย่างละหนึ่งหมดเลยนะคะ จากนั้นเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้ส่วนผสมแล้วนะคะ ทีนี้ส่วนผสมที่เราจะนำมาใช้ก็คือ ใช้ประมาณหนึ่งช้อน เติมเข้าไปในน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ หนึ่งช้อนต่อน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรเนาะโอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝา แล้วเขย่าส่วนผสมให้เข้ากันนิดนึงค่ะ พอได้ส่วนผสมเสร็จแล้วนำไปตากแดดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน จาก สิบห้าถึงยี่สิบ วันแล้วเราจะได้น้ำหมักเป็นสีนี้นะคะ ก็คือปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเอง ทีนี้พอได้จากนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการใช้งานค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันเลยนะคะ จะใช้อัตราส่วนนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็เทียบประมาณสี่ฝาก็ได้ค่ะ
แต่ว่าปรากฏง่ายของ
น้ำที่ใช้นะคะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ลิตรน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สามารถใช้กับพืชได้ทุกชนิด ไม่อยากให้ท่านเชื่อนะคะ อยากให้ลองทำดู